สวัสดี เรา Tabbii และนี่แม่เราเอง แม่เราเป็นทุกอย่างในชีวิต เป็นสายเต้น เต้น แล้วก็เต้น เต้นไม่หยุดไม่หย่อน บางทีก็เป็นสายร้องเพลงได้ทุกที่จ้า แต่อย่างนี้แม่เราก็มีสายสวยนะจ๊ะ เออ บางวันก็คือแต่งตัวแต่งหน้าเต็มสุด แต่บาง feel นางก็ชอบเป็นยูทูบเบอร์รีวิวได้ตั้งแต่ทุเรียน หรือว่าจะเป็นขนมนะจ๊ะ แล้วก็ต้นไม้นางชอบรีวิวที่สุดเลย เพราะว่าเป็นของโปรดนาง หรือบางวันอยากเป็น TikToker ขึ้นมา ก็ให้เราอัดวิดีโอให้ เพื่อโพสต์ลงใน TikTok เราเองจ้า
ฉันก็อยากจะแรดให้ได้สองสามเท่าของเธอ แต่ว่ามันทำไม่ได้
ขอบคุณที่เป็นทุกอย่างให้หนูนะคะ ทั้งเพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว และก็เพื่อน drink จ้า เนื่องในวันแม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ รักแม่ที่สุดเลย